ไม่ผ่าน คิวซี นะคะ
กราบ พระมหาธรรมกายเจดีย์จากในรถที่เวลาขับผ่านพระเจดีย์กับการกราบที่วิหารคตต่างกันอย่างไรครับ
กราบที่วิหารคตของมหาธรรมกายเจดีย์ใช่ไหมคะ ต่างกันอย่างไรไหม
ครับกราบในรถกับในวิหารคตฮะ
คือถ้าหากว่าเราไม่มีเวลาเลยจริงๆอ่ะ มันทำทำได้แค่ขับรถผ่านอ่ะ การกราบผ่านรถอ่ะ มันก็โอเคอยู่หรอกนะ แต่ถ้าหากว่าจริงๆเรามีเวลาจอดรถลงสักหน่อยแล้วก็แล้วไปจอดรถแล้วไปกราบมันไม่ดีกว่าเหรอ มันมีความเตรียมกายวาจาใจได้มากกว่ากันอ่ะ นึกออกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับพอพอนึกออกอยู่ครับ
นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นป้าคิดว่าถ้าเรามีเวลาพอและมีกำลังกายที่จะเดินได้อะ จอดรถแล้วก็เดินไปกราบมหาธรรมกายเจดีย์ดีกว่าที่จะกราบผ่านกระจกรถนะคะ
อืม
อืม ค่ะเป็นการเตรียมกายวาจาใจ
อืม
ครับผม
นะคะ แล้วอย่างงี้ระหว่างวิหารคตค่ะ กับเสาคู่ค่ะ ป้า ป้าใสคะ แตกต่างกันยังไงคะ?
ไม่แตกต่างค่ะ มหาธรรมกายเจดีย์จริงๆมีขนาดใหญ่มากนะคะ รัศมีทำการมากกว่าโลกนี้อีก เพราะฉะนั้นกราบตรงไหนก็ได้ที่อยู่ในบริเวณค่ะ